สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ย พันไม้นะครับจากสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไลฟ์นะครับ บรรยากาศการแพ็คต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกของเราที่สนใจสั่งซื้อกัน ทั่วประเทศนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศใน โรงงานแพ็คของเรานะอ๋อไม่ธรรมดานะที่เรียกว่า จริงจังจริงจังนะครับนี่ เรียกว่าจริงจังนะครับเป็นแบบทางการนะครับวันนี้ผมก็มีเป็น พื้นที่สำหรับการแพ็คต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนใครสนใจนะใครสนใจคุณพิมพ์ว่าสนใจ เดี๋ยวผมจะให้ทีมขายของผมนะครับตอบคำถามคุณ นะครับ รายละเอียดสายพันธุ์การจัดส่งโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองดูนะครับลองดู ลองคอมเมนต์มานะครับลองคอมเมนต์มานะครับ ลองคอมเมนต์มา พิมพ์ว่าสนใจพิมพ์ว่าสนใจใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับกับ ทุเรียนที่เรียกว่ากำลังจะจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศโอ้มีกบตะเหมยด้วย มีหลายตัวมากนะครับมีเงาะด้วยนะครับ นี่ดูทีมแพ็คของผมนะครับทำงานกัน แบบจริงๆจังๆนะจริงๆจังๆนะครับต้องบอกว่า มีเป็นสถานีการแพ็คเลยนะเป็นสถานีการแพ็คเลยนะครับ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับแล้วก็มีเครื่องแพ็คนี้ด้วยนะครับคือแบบว่า ถ้าคุณซื้อกับเราเนี่ยนะ ผมจริงจังเราจริงจัง <laughs> เราจริงจัง นะครับกับบรรยากาศการแพ็คกล้าพันธุ์ทุเรียนนะครับต้องบอกว่าใช้วัตถุดิบอย่างดีมีคุณภาพสูงนะครับนี่ก๊อบแก๊บนี้เลย นี่นะครับแพ็คอย่างดีนะครับ นี่นะครับลำต้นสวยงามแพ็คอย่างดีนะครับ เมื่อวานไปรษณีย์มาเอาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับการแพ็คจากสวนรอบที่แล้วนะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันแพ็คอีกวันหนึ่งที่เรียกว่าวันนี้เราก็ต้องใช้คำว่าเราเตรียมเดี๋ยววอแจ้งทีมแอดมินหน่อยว่าพยายามดูไลฟ์หน่อย แจ้งให้หน่อยก็อย่ามาวอป่ะ แจ้งแอดมินหน่อยเดี๋ยวผมวอเองสักครู่เดี๋ยวเผื่อแอดมินไม่ได้ดูไลฟ์นะครับ แอดมินดีมดูไลฟ์สดกับพี่หน่อยเผื่อมีใครพิมพ์สนใจก็คอมเมนต์ให้ลูกค้าหน่อย อ๋อคุณเมซี่บอกเดี๋ยวหายป่วยมาได้เลยครับมาได้เลยนะ ตรงนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ที่คัดออกมานะครับคัดออกมาสำหรับการที่เราจะแพ็คนะครับมีเยอะมากเลยนะก็ต้องบอกว่าสวยๆสมบูรณ์นะครับ แข็งแกร่งนะครับก็มีหลายรุ่นหลายราคานะผมก็คงตอบไม่ถูกนะ ขออนุญาตให้คุณไปตอบกับสอบถามทางแอดมินผมนะครับ กับรุ่นลงกล่องโปรโมชั่นอันนี้ก็กบพิกุลครับเขียนที่ใบไว้ก่อนนะครับ นี่หมอนทองลูกโตๆแบบนี้ก็มีโอ้โหสวยๆยอดสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับ กับตรงนี้ครับบรรยากาศที่ผมจะพาทุกท่านมาเดินชมนะครับ ใครที่สนใจพิมพ์สนใจไว้ครับเดี๋ยวแอดมินผมจะ inbox ไปคุยกับคุณ นะครับกับเพื่อนสมาชิกที่ดูไลฟ์นะครับ หลายท่านอาจจะ อาจจะยังไม่เคยสั่งกับเรานะครับหรือหลายท่านก็สั่งกับเราหลายรอบนะครับก็มาดูได้นะครับ วันนี้ทีมงานของผมนะครับแพ็คกันแบบจริงจังนะแพ็คกันแบบจริงจังนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนนะครับก็ มาได้เลยนะครับมาได้เลย ก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ solution ในการ packaging ของเราเนี่ยนะครับ เป็นเวลาเพื่อนสมาชิกสั่งซื้อต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนแบบออนไลน์นะครับ มันเป็นรูปแบบบริษัทครับ มันเป็นรูปแบบบริษัทนะครับมันก็จะเป็นบริษัทของเรา ซึ่งใครซื้อเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการโอนเงินเข้าเป็นบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อสินค้าที่เรานะครับเราก็จะทำแบบเกรดพรีเมียมให้เลยนะครับแพ็คอย่างดีทุกอย่างตีแบรนด์นะครับทุกอย่างเป็นสินค้าตีแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นสายนะครับก็จะเป็นแบรนด์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีบรรยากาศการแพ็ค สายพานนะครับ อนาคตตรงนี้จะเป็นสายพานลำเลียงสำหรับการขึ้นรถไปเลยนะครับ ตู้เพิ่มละก็จะเป็นชื่อสายพานที่ทำสติกเกอร์ไว้นะครับแล้วก็มีเครื่อง ที่เป็นเครื่องอบด้วยนะครับแล้วก็ เรียกไงนะสำรองเผื่อไฟดับ แบตเตอรี่สำรองครับปั่นไฟสำรอง สำหรับการทำงานให้กับ ทันท่วงทีนะครับ แบบนี้นะครับ ใครที่สนใจผมบอกเลยนะมีแกนกลางกล่องเรามีแกนกลางให้ดูสักคราวอย่างนี้ สินค้าแพ็คอย่างดีสินค้าแพ็คอย่างดีนะครับ แพ็คอย่างดี มีแกนกลางให้นะครับ คือต้องบอกว่าออกจากเราเนี่ยนะผมใช้คำว่าเราทำให้มันดีที่สุดก่อนออกจากมือนะครับ เพื่อไปเผชิญแล้วก็ <laughs> เรียกไงนะไปเผชิญกับ โลกภายนอกนะครับให้ดีที่สุดแล้วก็มีเรื่องของความสำคัญครับการเปิดกล่อง ถึงเนี่ยนะครับกรุณาอ่านด้วยนะครับกรุณาอ่านด้วยนะครับให้มีเขาเรียกว่า mark แล้วก็ลานเพื่อนสมาชิกที่จะแกะกล่องของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เพื่อนสมาชิกไม่ต้องไปตั้งกล่องไม่ต้องไปอะไรกล่องนะครับวางกล่องแนวนอนทรงนี้เลยแล้วคุณก็เปิดด้านบนคุณก็เปิดด้านบนนะครับแล้วก็ยกต้นขึ้นมา อย่าไปตั้งกล่องอย่าไปตั้งกล่องเพราะว่าบางครั้งเพื่อนสมาชิกตั้งกล่องเนี่ย ตัดผิดด้านต้นก็หักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางกล่องแนวนอนทรงนี้แล้วคุณก็เปิดฝาปกติ คือด้านนี้สังเกตว่ากล่องผมเนี่ยจะมีภาษาของคแมรด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ส่งต่างประเทศนะ คือคิดเผื่อไว้ตอนที่ออกแบบว่าเผื่อ partner ของเราเนี่ยเขามี ชาวต่างชาติ จะได้อ่านออกว่าเนี่ยกล่องมันห้ามเอียง กล่องมันห้ามโยนอันนี้ผมจ้างแปลมาเลย <coughs> จากน้องที่รู้จักกันที่เป็นล่ามชาวต่างชาตินะครับก็ ให้เขาแปลมาให้นะครับ กับแบรนด์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับที่กล่องของเราเนี่ย แข็งแรงสมบูรณ์นะครับดูบรรยากาศทำงานอย่างนี้ ซื้อกับเราได้เลยนะครับสนใจก็พิมพ์ได้เลยเดี๋ยวผมให้น้องๆผม inbox สอบถามกับคุณได้นะครับ นี่นะ ที่เดียวที่ใช้ว่าเรากล้าให้คุณดูได้เลยว่าการแพ็กเกจจิ้งส่งกล้าพันธุ์ของคุณก่อนถึงมือคุณเนี่ย เราปานีตนะครับในการจัดส่ง ต้นพันธุ์ทุเรียนให้กับเพื่อนสมาชิก ที่สนใจทั่วประเทศนะครับและใช้คำว่าเราอัปเกรดตลอดเวลาให้มันดีขึ้นนะครับ มาลองดูกันให้ดูเครื่องนี้จริงๆจริงๆตรงนี้นะครับจะมีสายพานด้วย ฝากไลค์ฝากแชร์ ถ้าใครแชร์ไลฟ์นี้ผมจะมีพิเศษ ให้2 รางวัลนะ เดี๋ยวผมจะแจกลูกทุเรียน ใครแชร์ไลฟ์นี้ที่ผมไลฟ์นะ ใครแชร์ไลฟ์นี้ที่ผมไลฟ์นะผมจะแจกลูกทุเรียน2 รางวัล2 รางวัลเอาไปกินทีฟรีนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณแชร์เข้ากลุ่มยิ่งแชร์เข้ากลุ่มมาก มีสิทธิ์มากแต่คุณต้องแชร์แบบเปิดนะครับสาธารณะนะเพราะว่าเพื่อคุณเป็นผู้โชคดีแล้วเนี่ยนะครับ คุณเป็นผู้โชคดีแล้วเนี่ยนะผมจะเข้าไปดูในโปรไฟล์ที่คุณแชร์นะครับว่าเฮ้ยสาธารณะหรือเปล่าถ้าสาธารณะคุณเอาไปเลย นะครับ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจไว้เดี๋ยวให้ทีมงานผมติดต่อไปครับคุยทาง inbox ได้หรือคุณจะ add ไลน์ได้หรือจะโทรไปก็ได้นะครับ กับบรรยากาศการทำงานตรงนี้นะครับต้นของเราเนี่ยมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ มีคุณภาพอยู่แล้ว สวยๆนะครับสวยๆโอ้ยินดีพันธุ์ยินดีเนี่ยแค่ชื่อก็สวยแล้วนี่ครับคือพันธุ์ที่ชื่อว่ายินดี
บางสายพันธุ์อย่างเช่นบ่อเว บางสายพันธุ์เช่นบ่อเวงนะคะเราเลื่อนส่งเพราะว่าใบมันอ่อนมากมันเยอะมันส่งไม่ได้มันร้อนแล้วมันจะ
ใช่ใช่ มีพันธุ์บางพันธุ์เช่นเบาเวนะครับที่ผมเลื่อนส่งอยู่นะครับให้แต่เพื่อนสมาชิกผมเนี่ยรู้ทุกคนแล้วเพราะว่าวันที่ผมเลื่อนส่งเนี่ยผมให้ทีมงานผมเนี่ยโทรไปหาลูกค้าทุกท่านเป็นร้อยสายอะนะครับว่าเดี๋ยวขอเลื่อนส่งเนี่ยเพราะว่ามันติดใบอ่อนนะครับเดี๋ยวการจัดส่งมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้น เราใส่ใจนะครับว่า สินค้าเนี่ยมันควรจะ ดีที่สุดเมื่อไปถึงเพื่อนสมาชิกนะครับ ฮะ ฝากไลค์ฝากแชร์ได้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ได้นะครับนี่มีหลายรุ่นคุณสามารถ คุยกับทีมงานผมได้คุณจะ add ไลน์ของเราก็ได้ที่ว่า @กิ่งพันธุ์ทุเรียนอันนั้นจะคุยเร็วสุดนะครับเพราะว่าผมมีพนักงานเยอะมากในนั้นที่จะตอบคำถามคุณ ในการสั่งซื้อหรือคุณจะโทรมาที่เบอร์แอดมินของทั้งสองเบอร์ของผมก็ได้นะครับโทรได้เลยนะโทรได้เลย หรือคุณจะ inbox มาที่ Facebook เพจอะไรนะเพจนี้ก็ได้ครับที่ว่าจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน นะครับ ก็มาซื้อกันได้นะ อ๋อมีคนสั่งไดโดนะครับนี่มีทองลินจงมี เม็ดในเยปลางมีทองหล่อด้วยโอ้วันนี้ทองหล่อไปนะครับวันนี้ทองหล่อนี่ต้องบอกฮอตมากเหมือนพันหนึ่งนะ พันธุ์ทุเรียนทองหล่อนะครับเป็นของสวนสุปันนะครับ เจ้าของเดียวกับนกขมิ้นนะครับเป็นพันธุ์ใช้คำว่า ลุงหมูประตุ้ยพันไม้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ มีกบสุวรรณโอ้เยอะเนาะ กำปั่นมีกำปั่นไปด้วย มีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งก็มาสายน้ำผึ้งก็มาครับต้นนี้นี่ก็สายน้ำผึ้งนะครับ นี่ก็สายน้ำผึ้งนะครับ สนใจสั่งซื้อได้เพราะฉะนั้นสินค้าที่คุณจะได้เนี่ยเป็นสินค้าที่คุณปลูกแล้วคุณจะไม่ต้องเสียเวลาว่าไปลุ้นว่าเฮ้ยมันจะชัวร์เปล่านะครับเพราะว่าสินค้าของผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องได้กินแล้วแล้วก็ต้องมีแหล่งที่มาที่เรียกว่าชัดเจนปิดไฟแล้วเหรอ พักกลางวันใช่ไหม เป็นไงบ้างพักกลางวันเดี๋ยววันนี้เล่าการทำงานช่วงครึ่งเช้าให้เราฟังหน่อย มา มาเร็วกล้วยมา เป็นไงบ้างยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนไหนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อย่างนี้สว่างนี้สว่าง เมื่อวานเราส่งเยอะมากเนาะเมื่อวานส่งเยอะมากเล่าให้ฟังประสบการณ์เมื่อวานก่อนเมื่อวานโหหลายร้อยลังนะ หลายร้อยก็เยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็นี่ยังคัดไม่หมดนะคัดมาสำหรับการแพ็คจะส่งวันนี้นะครับอ่ะว่าไงเป็นการทำงานกับ โซนลงโซนใหม่ที่เรียกว่าเป็นโซนการแพ็คโดยเฉพาะ
มันก็คือเป็นระบบมากขึ้นค่ะ
ครับ
คือจะไม่มีแบบ แบบ มีคนเข้าคนออกอย่างนี้จะไม่มี คือเราจะได้เป็นแบบส่วนตัวของเราไปเลยค่ะ ก็จะทำให้การทำงานของเราดีขึ้น ไม่บกพร่องเหมือนเดิม
จริงๆไม่บกพร่องอยู่แล้วล่ะแต่มันมีสมาธิมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็งานของเราเนี่ยเป็นงานที่ผ่านระบบเครื่องจักร เป็นเครื่องจักรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะทันท่วงทีแล้วการดึงต้นรัดต้นเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานแบบเครื่องจักรนะครับไม่ใช่แบบว่าเอามือดึงชืด เพื่อนสมาชิกบางคน <laughs> ดึงแทบจะเชือกจะขาดอะไรเงี้ยนะมันก็ทำให้ไม้ช้ำอันนี้เป็นแบบเครื่องจักรนะครับ ทำงานง่ายขึ้น ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐาน ตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับมีอะไรจะบอกคนที่อยากจะสั่งซื้อไหมว่าคุณจะได้ไม้คุณภาพ ขนาดไหน
รับประกันเลยค่ะว่า คุณภาพสินค้าที่คุณได้ไปจะดีและคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรอคอยแน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม <laughs> กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับกับ โซนแพ็คสินค้า พันธุ์ทุเรียนแบบอุตสาหกรรม หนึ่งเดียวในประเทศไทยแน่นอนนะครับบอกได้เลยว่านี่คือมาตรฐานเลยนะตามแบบบริษัทเลยนะครับ สนใจพิมพ์สนใจเดี๋ยวให้แอดมินผมติดต่อกลับไปครับ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้โลโก้ตรงนี้ครับโอ้โหนี่เลย
แชร์นะแชร์นะได้ถึง
ผมบอกเลยนะอีกครั้งหนึ่งใครแชร์ไลฟ์นี้ผมมีแจกลูกทุเรียน2รางวัล แต่ผมไม่บอกพันอะไรแต่ผมไม่บอกพันอะไรแต่ผมแจกจริงนะผมแจกจริงด้วยนะครับโอ้มีกุ้งแดงด้วย มีกุ้งแดงไปด้วยวันนี้ โอ
มันเป็นพันธุ์ที่ดีที่คนไม่ค่อยรู้นะ
้ กุ้งแดงนี่พันกุ้งแดงไปด้วยนะครับลูกนี้นะครับโอเค1แชร์1แชร์แล้วก็ผมบอกแล้วว่านี่คือไลฟ์สดนี่คือของจริงนี่คือมาตรฐาน หนึ่งเดียวในประเทศไทยของจริง ที่เรียกว่ามีเครื่องแพ็คเป็นตัวเลขเลยนะครับคือมันเป็นมาตรฐานนะคุณกำลังสั่งซื้อสินค้าที่จากสวนมาตรฐานและแพคเกจจิ้งอย่างมาตรฐานครับกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับขอบคุณทุกท่านด้วยนี้และสนใจฝากไลค์ฝากแชร์เพราะมีรางวัลแจกสวัสดีครับ